สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิจัยไทยคิดครับ รายการที่สร้างสรรค์โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวและทีวีไทยแห่งนี้นะครับ โดยมีพิธีกรหนึ่งหนุ่มหล่อแล้วก็หนึ่งหนุ่มหน้าตาพอใช้ได้นะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ทินโชคมนกิจและคุณ
ผมเบสณัฐพงศ์ผู้ภักดีวงศ์ครับ
ถ้าพูดถึงดอกไม้ไม่ทราบว่าคุณเบสชอบดอกไม้ชนิดไหนครับ
นี่คุณถามแบบนี้นี่มีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรครับ ก็แค่อยากทราบว่าคุณชอบดอกไม้ชนิดไหน เพราะว่าผมได้เตรียมดอกไม้มาให้คุณครับ
เอางี้เลยเหรอครับกลางรายการเลยเหรอครับ
ถูกต้องครับคุณ
มันจะไม่ชัดเจนไปหน่อยเหรอครับ
คุณเป็นหนุ่มหล่อที่หน้าตาดีนะครับ
เออ
บุคลิกดี smart ผมก็เลยอยากจะนำดอกไม้มาให้คุณครับ ได้ไหมครับ
เหงื่อแตก
เอาเป็นว่าดอกไม้ที่ผมเตรียมมาให้คุณนะครับ แล้วเดี๋ยวขอธูปเทียนมาด้วยนะครับ แล้วก็
ไม่ตาย
ดอกบัวนี่ผมมอบให้คุณจริงๆ
หรอครับ
เป็นดอกบัว
น่ากินนะครับ
ใช่ นอกเหนือจากความสวยงามนะฮะที่ดอกบัวมีอยู่ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่อยู่คู่กับเรามานานมากแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะรับประทานได้ด้วย มีประโยชน์ด้วยนะครับ มีประโยชน์
แต่ผู้ที่จะไม่ความรู้แล้วก็เรียกว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิอยู่กับเราวันนี้ครับท่านก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรินดาเพ็ญโรจน์นะครับจากภาควิชาเทคโนโลยีอาหารคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ
สวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับดีต้อนรับด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ยิน นะฮะและยังมีนะครับผู้ชมทางบ้านอีก สี่สิบ ท่านด้วยกันอยู่กับเราตรงนี้ขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องๆจากที่ไหนครับ โรงเรียนเสรี น่ารักกันจริงๆเลยนะครับวันนี้มา
นะครับ
เป็นเป็นเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ให้คะแนน
ใช่ครับ
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งครับ
ถูกต้องครับแต่ผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้ยังมีสองทีมอยู่เช่นเคยนะครับจะหน้าตาเป็นอย่างไรและเขาเตรียมความพร้อมมาขนาดไหนไปชมกันครับ
เรามาที่ทีมแรกทีมอัศวินสีขาวทั้งคุณยุ้ยและคุณตาลเขากำลังเตรียมตัวหาข้อมูลกันอยู่แต่จะได้หรือไม่นั้นต้องชมกันครับ
วันนี้นะคะถ้าจะอยากรู้เรื่องบัวต้องถามเรา
แต่ถ้าถามเรื่องเมาเนี่ยต้องถามผมครับผม
เฮ้ยได้ไงอะเขารณรงค์กันอยู่นะ
ถ้าเรื่องมุกต้องยกให้คู่นี้แต่การแข่งขันจริงจะมันและเล่นมุกอีกไหมต้องรอติดตามล่ะครับ
อ่ะแต่วันนี้เรา
สู้ครับ
มาที่ทีมที่สองทีมบัวหิมะ ทั้งคุณโอและคุณนิด อ่านข้อมูลกันไป กุ๊กกิ๊กกันไป น่าอิจฉาจัง
เอาไหมอ่ะตอนนี้ก็หน้าบานเหมือนดอกบัว
คุณนิดครับทำไมว่าตัวเองอย่างนั้น ยังไงก็สู้ๆนะครับ
พวกเราสู้
เกณฑ์ในการให้คะแนนคือเราจะมีผู้แข่งขันด้วยกันสองครอบครัวกับคำถามสามข้อ ข้อที่หนึ่งและสองข้อละสิบคะแนน ส่วนข้อที่สามข้อละสิบห้าคะแนน ซึ่งแต่ละข้อนั้นจะบวกคะแนนโดนใจจากผู้ชมอีกห้าคะแนน ทีมไหนตอบถูก พูดจาดี มีหลักการ และถูกใจผู้ชมทั้งสามข้อ รับคะแนนเต็มห้าสิบคะแนนค่ะ
ทีมอัศวินสีขาวคุณยุ้ยและคุณตาลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านเลยครับ ดอกบัวเราพอมีความรู้บ้างไหมครับว่ามันสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ส่วนใหญ่จะกินนะคะ
ฮะ
อ่า
ก็ก้านก็น่าจะแกงสายบัวอย่างที่รู้จักกัน
อ่า อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะกินนะคะ
ขนมก็เม็ดบัว
เม็ดบัวอะไรแบบนี้
เชื่อมอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
ครับผม
ไหว้พงไหว้พระก็ก็เคยผ่านมือมาบ้าง
โอ้นะมีมีประสบการณ์เกี่ยวกับดอกบัวค่อนข้างเยอะอาจจะได้เปรียบในการแข่งขันวันนี้มาอีกทีมหนึ่งครับ
อ่า ค่ะ
ทีมบัวหิมะคุณโอและคุณนิดสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ อย่างเรื่องของบัว
ครับ
นะฮะมันมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ชอบทานอะไรที่เกี่ยวกับบัวไหมฮะผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากกับบัว
ก็จะเป็นแกงสายบัวนะฮะแล้วก็เม็ดบัวนี่ก็กินกับไอติมอร่อยมาก
ทั้งสองทีมนี้มีประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของบัว ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็ต้องมีประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับบัวนะครับดอกไม้ชนิดนี้ แต่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบัวให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เชิญครับ
บัวนับเป็นพืชที่มีมานานนับพันพันปี เป็นพืชพันธุ์ไม้น้ำที่สามารถพบเห็นได้ทั่วทุกภูมิภาคของไทย ในอดีตการปลูกบัวเพื่อการค้ามีน้อยมาก ส่วนมากจะเก็บตามธรรมชาติและนำมาจำหน่าย แต่ในปัจจุบันบัวมีการปลูกเพื่อการค้ามากขึ้น เนื่องจากบัวมีความหลากหลายในการใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆของบัวได้มากมาย บัวจัดเป็นพืชล้มลุก มีแหล่งกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บัวแบ่งได้เป็นสามสกุลคือ สกุลปทุมชาติ สกุลอุบลชาติ และสกุลวิกตอเรีย บัวสกุลปทุมชาติหรือที่จะรู้จักกันว่าบัวหลวง สามารถแบ่งอีกได้หลายสายพันธุ์ เช่น บุญทริก หรือบัวหลวงขาว โกกระนดหรือบัวหลวงแดง สัตตบุตรหรือบัวฉัดขาว และสัตตบงกฎหรือบัวฉัดแดง เป็นต้น ส่วนบัวสกุลอุบลชาติสามารถแบ่งได้หลายพันธุ์ เช่น บัวผัน บัวเผื่อน บัวสาย และจงกลนี ส่วนสกุลสุดท้ายคือสกุลวิกตอเรีย เราจะรู้จักกันในชื่อบัววิกตอเรีย หรือบัวกระด้ง บัวสามารถนำมาใช้ทำประโยชน์ได้หลากหลาย ดอกใช้บูชาพระ ใบนำมาห่ออาหารได้ทั้งรูปแบบสดและตากแห้ง ไหลบัวและรากบัวนำมาแปรรูปรับประทาน เกสรบัว ดีบัว และก้านบัว เป็นส่วนผสมของยา กลีบบัวนำมารับประทานหรือทำเป็นดอกไม้อบแห้ง ส่วนเส้นใยก็นำมาทำกระดาษ ส่วนเมล็ดบัวนำมารับประทานได้ทั้งแบบสด ส่วนแบบตากแห้งก็ใช้ประกอบอาหาร ปัจจุบันหลายหน่วยงานได้มีการผลักดันการพัฒนาบัวให้เป็นพืชเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้น โดยหันมากระตุ้นให้มีการพัฒนาสายพันธุ์ พัฒนาเทคโนโลยีการผลิต ตลอดจนการแปรรูป เพื่อให้ทัดเทียมต่อประเทศเพื่อนบ้าน เช่น จีน อินเดีย ญี่ปุ่น และเวียดนาม ตลอดจนผลิตเป็นอุตสาหกรรมสำหรับใช้ในประเทศ ส่งออก และลดการนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ
คุณผู้ชมครับและตัวอย่างที่อยู่ทางด้านนี้นะครับก็คือบัวสกุลทั้งสามสกุลนะครับอาจารย์ครับอันอันถ้าถ้าจะเป็นแบบนี้นะครับคือแบบเดียวกันคือสกุล
เป็นพันธุ์ปทุมชาติค่ะหรือที่เรียกทั่วๆไปว่าบัวหลวง
บัวหลวงนี่นะครับซึ่งบัวหลวงเนี่ยเวลาออกดอกก็จะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ ค่ะ
คุ้นกันเป็นอย่างดีกับแบบนี้นะครับ
นะครับเราเจอกันบ่อยๆ
ใช่
นะครับส่วนแบบข้างหน้านี่แหละครับอาจารย์
อันนั้นเป็นพันธุ์อุบลชาติค่ะ
อันนี้อุบลชาติ
ค่ะ
ซึ่งดอกมันออกมาจะเป็นอย่างนี้
เป็นสกุลอุบลชาติ ค่ะ
โอ้สวยงามมากเลย
ถูกต้องไหมสวยนะฮะนี่คือบัวนะครับแล้วก็แบบสกุลสุดท้ายคือแบบนั้นคือวิกตอเรีย
ค่ะ
โอ้ใบใหญ่มาก
ค่ะ
บัวดอกใหญ่มาก
ไหนคุณคุณดีหยิบขึ้นมาดู
เนี่ยฮะ มันเป็นหนามอ่ะ
อ๋อต้องจับแรงๆเลยครับ
ผมต้องจับกับตรงเนี้ย
นี่คือดอกของพันธุ์วิกตอเรีย
ค่ะสกุลวิกตอเรียค่ะ
สกุลวิกตอเรียด้านล่างตรงนี้นะครับ
บัวกระด้งนี่ถ้าใหญ่มากๆเนี่ยเด็กเข้าไปนั่งได้เลยค่ะ
อ๋อที่เราเคยเห็นในรูปภาพที่เด็กตัวเล็กๆลงไปนอน
บน ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
อยู่บนใบบัว
อันนั้นจะเป็นแบบบัวกระด้งเนี่ยค่ะ
นี่ก็เป็นบัวสามสกุลที่ตรงนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันเห็นใช่ไหมฮะโทษนะฮะกว่าจะได้มาไม่ใช่ธรรมดานะรายการของเรานะฮะซึ่งต้องขอขอบคุณนะครับพิพิธภัณฑ์บัวมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับที่เอื้อเฟื้อนำบัวสวยๆนี้มาให้เราได้เห็นกันนะครับต้องถือว่าแปลกนะเพราะชนิดนี้ผมนี่ผมไม่เคยเห็นนะฮะบัวหลวงเนี่ยเราจะเคยเห็นนะครับเข้าสู่คำถามที่หนึ่งกันครับ
ครับ
คำถามถามว่า บัวพันธุ์ใดที่ส่วนประกอบนำไปแปรรูปเป็นอาหารได้มากที่สุด บัวหลวง บัวสาย บัววิกตอเรียหนึ่งนาทีครับ ทีมอัศวินสีขาวคุณมีเวลาหนึ่งนาทีในการวิเคราะห์นะฮะ
ตั้งแต่เกิดมาก็ได้เคยได้ยินว่าแกงบัวสายมาแล้วครับไม่เคยได้ยินแกงเมล็ดแกงสายบัวอะไรแกงสายบัวอะไรประมาณนี้
อ่าเฮ้ยเขาเรียกแกงสายบัวป่ะ อ่าแกงสายบัว ใช่ไหมคะอ่าด้วยเหตุผลว่าแบบเราคุ้นชินกับชื่อค่ะคุ้นชินกับชื่อตั้งแต่เด็กๆแกงสายบัวอะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นพันธุ์นี้นะคะ
ครับผม
ทีมบัวหิมะครับเชิญครับ
บัวหลวงเนี่ยคือ ค่อนข้างคุ้นเคยอยู่นะฮะว่าทั้งทั้งดอกแล้วก็ทั้งเม็ดบัวนะฮะที่ที่นั่นนะกินได้นะครับทั้งเม็ดแล้วก็บางส่วนของบัวใบอ่อนๆเนี่ยสมัยก่อนเคยผู้ใหญ่เคยเอามาจิ้มน้ำพริกกิน นะฮะก็คิด
ที่ทราบมา
ใช่ฮะ
บัวหลวงนี่ก็คือจะมีเยอะเยอะที่สุดอะค่ะในประเทศไทยก็เข้าใจก็คิดว่าน่าจะเป็นบัวหลวงที่ใช้ประกอบอาหารได้
คุ้นเคยแต่เด็กด้วยครับ
ค่ะ
ครับผมอย่างที่เห็นนะครับมีสองคำตอบนะครับสองความคิดด้วยกันนะครับแต่ว่าสำหรับ
ค่ะ
ผู้ชมในห้องส่งนะครับ สี่สิบ ท่าน สี่สิบ ชีวิตของเราตรงนี้ก็จะมีส่วนในการให้คะแนนด้วยนะครับ ว่าเขาชื่นชอบแนวคำตอบของทีมไหนเป็นพิเศษนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ทุกคนมีป้ายพร้อมในมือใช่ไหมครับอ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับ ทีมในใจของเรา หนึ่ง สอง สาม ยกแผ่นป้ายครับ เอาครับก่อนที่จะไปดูผลสรุปคะแนนเสียงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาถามดีกว่าตัวแทนนะครับของน้องๆทั้ง สี่สิบ คนตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เห็นเลือกทีมอะไรนะครับ นี่เลยครับอัศวินสีขาวทำไมถึงชอบทีมนี้ครับ
แบบว่าบัวสายนี้สามารถไปทำกับข้าวได้บัวใบบัวนี้ทำกับข้าวได้แล้วก็ก้านก็สามารถทำแกงส้มสายบัวก็ได้ครับผม
มาดูอีกทีมนะครับบัวหิมะนะฮะ
หนูก็คิดว่าเป็นบัวหลวง เพราะหนูก็ทราบว่าเมล็ดบัวก็นำมาทานอาหารได้ แล้วดอกก็นำไปทำเป็นยาได้ และสายบัวทำเป็นอาหารได้ค่ะ
เอาละครับมาสรุปคะแนนเสียงกันในรอบนี้อัศวินสีขาวครับได้ไป สิบสี่ เสียงนะครับในขณะที่ทีมบัวหิมะได้ไป ยี่สิบหก เสียงครับเพราะฉะนั้น ห้า คะแนนแรกครับทีมบัวหิมะครับ
มาดูคำตอบสำหรับข้อนี้ที่เราถามว่าบัวพันธุ์ใดมีส่วนประกอบนำไปแปรรูปเป็นอาหารได้มากที่สุดบัววิกตอเรียไม่ใช่ตัดทิ้งไปนะครับ ทางทีมอัศวินสีขาวตอบว่าบัวสาย บัวสายเป็นคำตอบที่ ผิดครับบัวหลวงคือคำตอบที่ถูกต้องครับ บัวหิมะทำเพิ่มไม่ได้สิบคะแนนรวมของเดิมที่มีอยู่นะครับจากน้องๆคือสิบห้าคะแนนครับ อาจารย์ครับทำไมถึงเป็นบัวหลวงครับในข้อนี้
บัวเนี่ยเป็นพืชที่มีสรรพคุณมากนะคะ มีสรรพคุณหลากหลาย สามารถจะใช้ได้เป็นทั้งอาหาร แล้วก็ใช้ได้ทั้งในแง่ของการเป็นยานะคะ ซึ่งเราก็จะคุ้นๆกันอย่างเรื่องของตัวไหลบัวนะคะว่าเราก็จะมีการเอามาประกอบอาหารทั้งที่เป็นอาหารสดที่เราชินกันก็คืออย่างแกงส้มไหลบัวนะคะหรือว่าผัดเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างในเง่าบัวเนี่ยนะคะก็จะมีเอามาแช่อิ่มนะคะก็สามารถที่จะชงเป็นเครื่องดื่มทานได้ หรืออย่างดอกบัวดีบัว พวกนี้ก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นเครื่องดื่มได้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของตัวเมล็ดตัวเมล็ดบัวเนี่ยนะคะจะมีการเอามาแปรรูปกันเยอะนะคะทั้งในแง่ของการรับประทานสดแล้วก็อบแห้ง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือบัวหลวงจะเป็นบัวที่ติดเมล็ดมากกว่าอีกสองสกุลนะคะงั้นก็เลยบัวหลวงก็เลยเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะว่าติดเมล็ดมาก
คุณผู้ชมครับเราก็ทราบกันไปแล้วนะครับว่าบัวมีประโยชน์หลายส่วนโดยเฉพาะส่วนฝักบัวนะครับแต่ฝักบัวมีประโยชน์อย่างไรนะและอาจารย์นะฮะปริญญาได้เข้าไปศึกษาอะไรบ้างเราต้องมาพูดคุยกับอาจารย์นะครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านและอาจารย์ทางด้านข้างหน้าเวทีตรงนี้เลยครับเชิญครับ
เชิญครับอาจารย์ครับ
เรามาดูกันนะฮะว่าอาจารย์ศึกษาอะไรกันบ้างเดี๋ยวรบกวนช่วยอาจารย์ช่วยอธิบายด้วยครับ
ค่ะ คืองานที่เอามาทำวิจัยนะคะ ก็สนใจว่าไอ้ตัวเมล็ดบัวของเราเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากเมล็ดบัวของจีนยังไงบ้าง เพราะว่าที่เราเห็นอยู่ในท้องตลาดส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเมล็ดบัวจากจีน ซึ่งจะมีลักษณะที่เม็ดใหญ่นะคะ ในขณะที่ของไทยเนี่ยจะมีเม็ดเล็กกว่าเยอะ ทำให้ตอนหลังเนี่ยก็เลยหายากขึ้น คนก็จะไม่นิยมเพราะคิดว่าเออมันดูเหมือนมันไม่สมบูรณ์เท่านะคะ ทีนี้เราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มมูลค่าให้กับเมล็ดบัวของไทยเนี่ยเราก็น่าจะเอาเมล็ดบัวของไทยเรามาศึกษาว่ามันมีคุณสมบัติที่แตกต่างอะไรออกไปบ้าง
อาจารย์ครับแล้วสรรพคุณนะครับเม็ดบัวพวกนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
อย่างในแง่ของการเป็นยาเนี่ยก็จะทานแล้วก็จะบำรุงไขข้อบำรุงเส้นเอ็นบำรุงประสาทนะฮะหรือว่าอย่างตัวดีบัวเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่เป็นโรคหัวใจ
ผลิตภัณฑ์อื่นๆแล้วครับเพราะเราจะคุ้นชินในเรื่องของเมล็ดบัว
คือที่เราเห็นกันเยอะๆนะคะก็จะเป็นตัวเมล็ดบัวนะคะเอามาทำอย่างเช่นสังขยาเมล็ดบัวหรือขนมหม้อแกงที่เอาเมล็ดบัววางไปหรือว่าอย่างที่รับประทานกับไอศครีมนะคะ
ครับแล้วสายพันธุ์ที่อาจารย์นำมาวิจัยมานี่คือสายพันธุ์อะไรครับ
ค่ะ เเราก็จะเลือกพันธุ์ที่ติดเมล็ดมากนะคะเพราะฉะนั้นก็จะยังอยู่ในสกุลของบัวหลวงค่ะ
อืม
ทีนี้บัวหลวงเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์มากก็จะมีแหลมชมพูนะคะแล้วก็จะมีแหลมขาวค่ะแล้วก็จะมีฉัตรขาวกับฉัตรชมพูค่ะตัวฉัตรขาวเนี่ยจะไม่ค่อยติดเมล็ดค่ะเพราะฉะนั้นที่เอามาศึกษาก็จะมีแหลมขาวแหลมชมพูแล้วก็ฉัตรชมพู
ครับ นี่คือข้อมูลคร่าวๆที่ได้รับจากอาจารย์นะครับต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับเข้าสู่คำถามที่สองเลยนะครับเชิญประจำที่ครับขอบคุณครับ คำถามที่สอง ตั้งใจฟังคำถามให้ดีนะครับถามว่า ทำไมเมล็ดบัวไทยจึงได้รับความนิยมน้อยกว่าเมล็ดบัวจีน หนึ่ง เมื่อนำไปปรุงอาหารแล้วรสชาติไม่อร่อย สอง มีขนาดเล็กและหายาก สาม อายุการใช้งานสั้นเก็บไว้ได้ไม่นาน บัวหิมะ หนึ่งนาทีครับ
เม็ดบัวไทยเนี่ยไม่ ถ้าไปไปตลาดไม่เคยเจอเลยไม่เคยหาซื้อหาซื้อยากมาก นะฮะ
ก็จะมีเฉพาะแหล่งจริงๆอะค่ะ ปกติถ้าไปก็จะเจอแต่เม็ดบัวจีนซะส่วนใหญ่ หาของไทยยากนี่คือประสบการณ์โดยตรงเหมือนกันนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อข้อที่อ่าหายากและเม็ดเล็กค่ะ
ครับผม
แล้วก็ที่อาจารย์เคยบอกว่าจริงๆคุณค่าทางอาหารนะคะ ก็คือเหมือนกันกับเม็ดจีน ก็เลยตัดข้ออื่นไปเหมือนกันค่ะ ก็เหลือแต่ไอ้ที่หายากนั่นแหละค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าดูตามคำตอบเลยนะคะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ยเมื่อนำไปปรุงอาหารรสชาติไม่อร่อย ไม่จริงเพราะว่าบัวไทยของเราเนี่ยอร่อย แต่ที่ตอบข้อสองมีขนาดเล็กและหายาก เพราะว่าอาจารย์ได้นำมาโชว์แล้วนะคะ ก็ได้เห็นว่าเม็ดบัวของจีนเนี่ยมันใหญ่กว่า แล้วพอใหญ่กว่าเนี่ยเวลาคนเรากินขนมกินอาหารเนี่ยค่ะมันก็จะสะดุดตา อ่าแต่ว่าของไทยเนี่ยมันมันมีขนาดเล็กไงอ่ามันก็เลยเอ๊ะไม่แน่ใจว่าเป็นเม็ดบัวหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็จะหายากกว่าอย่างที่พี่เขาบอกจริงๆส่วนข้อสามอายุการใช้งานสั้นเก็บไว้ได้ไม่นานอันนี้อาจารย์ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเก็บเก็บใช้เลยไม่ไม่ได้พูดถึงอายุการใช้งานเลยดังนั้นคำตอบก็เลยเป็นข้อสองค่ะมีขนาดเล็กและหายากค่ะ
ขอบคุณครับชัดเจนเลยนะครับคุณเบสครับ
ตอนนี้มากันที่ผู้ร่วมชมนะครับในห้องส่งกับเราดีกว่านะครับว่าเขามีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับคิดว่าน่าจะเป็นข้อไหนครับ
ข้อสองค่ะ
ข้อสองเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าเมล็ดบัวไทยก็รู้สึกว่าหาทานได้ยากค่ะ ตามท้องตลาดไม่ค่อยมีอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมล็ดบัวจีน ขนาดขนมหม้อแกงยังเป็นเมล็ดบัวจีนเลยค่ะ
ใช่ไหมก็ต้องเม็ดใหญ่ๆไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับว่า น้องๆแต่ละคนนะครับเขาชื่นชอบในหลักการและการตอบของทีมไหนกันเป็นพิเศษนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับนับหนึ่ง สอง สามชูป้ายเลยครับ ตอนนี้คะแนนออกมาแล้วนะครับสำหรับทีมอัศวินสีขาวนะครับโอ้โหท่วมท้นมากมายทีเดียวสามสิบหกเสียงด้วยกันนะครับในขณะที่ทีมบัวหิมะรับไปสี่เสียงในรอบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนทีเดียวห้าคะแนนในรอบนี้ตกเป็นของทีมอัศวินสีขาวครับ
มาถึงคำตอบครับ คำถามของเราถามว่าทำไมเมล็ดบัวไทยจึงมีความนิยมน้อยกว่าเมล็ดบัวจีน มีขนาดเล็กและหายากเป็นคำตอบที่ ถูกครับ รับไปทีมละ สิบคะแนนนะครับนั่นหมายความว่าทีมอัศวินสีขาวมีอยู่สิบห้าคะแนนและทีมบัวหิมะมีคะแนนรวมอยู่ยี่สิบห้าคะแนนครับอาจารย์ครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ล่ะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยประเทศของเรานะคะมีภูมิอากาศที่เหมาะกับการปลูกบัวได้ตลอดทั้งปีนะคะแต่ทีนี้ด้วยพฤติกรรมการบริโภคของคนนะคะพอเราเห็นเมล็ดบัวจากจีนเนี่ยมีมีเมล็ดที่ขนาดที่อวบใหญ่กว่านะคะในขณะที่เมล็ดบัวจากไทยเนี่ยมีขนาดเล็กกว่าก็เลยจะมีความรู้สึกเหมือนกับเอ๊ะไม่สมบูรณ์หรือเปล่านะคะก็เลยนิยมที่จะทานเมล็ดขนาดใหญ่มากกว่า
ครับ เป็นเชิงความรู้สึกใช่ไหมครับ
ค่ะใช่แล้วก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเมล็ดบัวจากไทยก็เลย
อืม
ไม่ค่อยมีหายากเพราะว่าคนไม่นิยมนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่เราจะเอาไปปรุงอาหารถามว่ารสชาติอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบทางเคมี
ครับผม
นะคะ ซึ่งมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวขนาด
อา
นะคะหรือว่าอย่างเช่นเรื่องของอายุการใช้งานสั้นเก็บไว้ไม่ได้นานเนี่ยตัวนี้ก็ไม่ใช่คำตอบเพราะว่าพอเราเอามาอบแห้งเนี่ยก็จะเก็บไว้ได้นานเหมือนเหมือนกันค่ะ
ชัดเจนนะครับทั้งสองทีมครับตอนนี้นะฮะทีมบัวหิมะนำอยู่มียี่สิบห้าคะแนนทีมอัศวินสีขาวมีสิบห้าคะแนนข้อต่อไปข้อที่สามสำคัญสำหรับทีมอัศวินสีขาวนะครับตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อกับวิจัยไทยคิดครับสักครู่เดียวครับ
ครับผม
กลับมาสู่ช่วงที่สองของวิจัยไทยคิดครับคุณผู้ชมครับเราจะค่อนข้างคุ้นเคยกับเมล็ดบัวในอาหารหรือขนมนะครับในรูปลักษณะของเป็นเมล็ดต้องเรียนถามอาจารย์นะครับว่าเราสามารถที่จะแปรรูปของมันนอกจากนอกจากเป็นเมล็ดเนี่ยให้มันเป็นอย่างอื่นได้หรือไม่ฮะ
ค่ะทำได้ค่ะ คือถ้าเราเอาตัวเมล็ดบัวที่อบแห้งแล้วนะคะ มาเข้าเครื่องบดนะเราก็จะได้เป็นแป้งจากเมล็ดบัว นะคะแล้วเราก็สามารถที่จะเอาแป้งจากเมล็ดบัวนี้ไปทำอาหารอะไรอย่างอื่นได้อีกมากมายนะคะ
อืม
ฮะซึ่งอยู่ข้างหน้านี้ก็คือตัวอย่างนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นแป้งจากเมล็ดบัวของจีนค่ะ
สีขาวกว่าเลยนะฮะ
ขาวกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งของเมล็ดบัวของไทย คือจริงๆแล้วเนี่ยที่เป็นเมล็ดบัวของไทยแล้วสีขาวเนี่ยก็มีนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่เอามาให้ดูแล้วมีสีคล้ำกว่านิดนึงเนี่ย เพราะว่าพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่มีคุณสมบัติที่ดีกว่า แป้งจากเมล็ดบัวจากจีนคือ
ของไทยดีกว่าจีน
แบบไหนยังไงครับ
ค่ะ คือในในบรรดาในสามสายพันธุ์ที่ศึกษา ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นกว่าเมล็ดกว่าแป้งจากเมล็ดบัวจากจีนค่ะ
อืม
คือเราเราก็จะมีการเอามาศึกษาว่าเขามีองค์ประกอบทางเคมียังไงบ้างนะคะอย่างในแง่ของโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตนะคะ
ครับผม
แล้วเราก็จะมีการเอามาศึกษาว่ามีผลในแง่ของการเป็นอาหารเพื่อสุขภาพได้ไหมนะคะ แล้วเราก็พบว่าอย่างบางทีเนี่ยก็จะมีเรื่องของคุณสมบัติที่เป็นสารที่ ต้าน หรือชะลอความแก่ได้ค่ะต้านค่ะ
อืมเป็นลักษณะนั้น
ค่ะ
แล้วมันแตกต่างจากพวกแป้งที่เราคุ้นเคยอื่นๆไหมครับแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าต่าง
แตกต่างค่ะ อย่างเช่นแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าเนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันในแง่ขององค์ประกอบทางเคมีนะคะ
ๆครับ
หรือว่าอย่างเช่นแป้งมันซึ่งก็จะมีองค์ประกอบทางเคมีที่แตกต่างกันเนี่ยนะคะ แต่อย่างแป้งมันเนี่ยเราจะคุ้น เพราะว่าอย่างเวลาเราทำราดหน้านะคะเราก็จะมีการใส่แป้งมันลงไปให้ความหนืดเพิ่มขึ้นนะ
อา ครับ
แต่เราจะเห็นว่าราดหน้าเนี่ยพอตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะใส นั่นคือตัวแป้งเนี่ยไม่มีความคงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแป้งมันเนี่ยเขาก็จะมีการดัดแปลเพื่อให้มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับการไปแปรรูปในอุตสาหกรรมอาหาร งั้นตรงนี้ก็จะทำให้แป้งแต่ละชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติที่จะเอาไปแปรรูปได้แตกต่างกัน
อืม ครับผม
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะฮะว่านอกเหนือจากเป็นเมล็ดแล้วเนี่ย
ซึ่งก็คงต้อง อืม
สามารถที่จะแปรรูปเป็นเป็นผงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์นะเดี๋ยวผมขอ
อาเอาไป
หยิบตัวอย่างนี้ไปให้ผู้เข้าแข่งขันดูนะครับเราจะเข้าสู่คำถามที่สามเลยนะครับ คำถามสุดท้ายนี้สำคัญตั้งใจฟังคำถามให้ดีครับคำถาม ถามว่า เมล็ดบัวไทย พันธุ์สัตบงกฎ มีสารใดสูงกว่าเม็ดบัวจีน หนึ่ง ไขมัน สอง คาร์โบไฮเดรต สาม สารต้านอนุมูลอิสระ ทั้งสองทีมตอบเหมือนกันนะครับคือสารต้านอนุมูลอิสระหนึ่งนาทีครับ
เมื่อกี้อาจารย์ได้ได้ได้อธิบายนะครับว่าในบัวสายพันธุ์สัตตบงกชนะครับหรือฉัตรชมพูเนี่ยนะฮะนอกจากจะมีโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตแล้วนะฮะแล้วก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระพวกที่ชะลอริ้วรอยนะฮะพวกนี้จะเป็นสารต้านอนุมูลซึ่ง สารเหล่านี้นะฮะจะเยอะกว่าที่เป็นสายพันธุ์จีนนะครับที่จากการวิจัยเมื่อกี้นะครับอาจารย์ได้อธิบายไว้นะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่เยอะกว่าแน่นอนครับ
เลือกนะคะสารต้านอนุมูลอิสระเพราะว่าอาจารย์เนี่ยได้บอกตอนแรกเลยค่ะว่าผลงานวิจัยของอาจารย์นะคะกับการที่นำบัวมาดูเรื่องขององค์ประกอบต่างๆแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์นำมาวิจัยเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพและคุณสมบัติที่สำคัญก็คือเรื่องของการชะลอความแก่ส่วนองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยยุว่า เมล็ดนะคะจากไม่ว่าจะเป็นของจีนหรือว่าของไทยเหมือนกันค่ะมีคาร์โบไฮเดรตมี มีโปรตีนมีไขมันเมื่อสักครู่นี้ก็ชิมแล้วดังนั้นองค์ประกอบตรงนี้ไม่น่าจะเป็นจุดเด่นแต่ว่างานวิจัยของอาจารย์น่าจะเด่นตรงที่ว่าเราไปค้นเจอสารชะลอความแก่ก็คือสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ
ชัดเจนครับขอบคุณครับ เบสครับ
อ้าวฟังไปแล้วนะครับสำหรับเหตุผลชัดเจนมากๆฉะฉานมากๆเลยทีเดียวนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ยังมีคะแนนให้อยู่สำหรับข้อนี้นะครับที่ต้องเชียร์แล้วล่ะครับว่าชอบทีมไหนเป็นพิเศษสำหรับการตอบข้อที่สามนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วพร้อมๆกันนะครับหนึ่ง สอง สามยกป้ายครับ สำหรับข้อนี้นะครับสามสิบห้าเสียงทีเดียวครับไปสู่ทีมอัศวินสีขาวและห้าเสียงนะครับสำหรับทีมบัวหิมะเพราะฉะนั้นนะครับคะแนนข้อนี้แน่นอนครับอัศวินสีขาวอีกแล้ว
อัศวินสีขาวรับเพิ่มไปห้าคะแนนรวมของเดิมนะครับก็เป็นยี่สิบคะแนนคะแนนตอนนี้ขาดแล้วนะครับเพราะว่าทั้งสองทีมตอบเหมือนกัน เราถามว่าเมล็ดบัวไทย นะสายพันธุ์สัตบงกฎมีสารใดสูงกว่าเมล็ดบัวจีนคำตอบที่ถูกต้องคือ สารต้านอนุมูลอิสระครับ มาดูคะแนนรวมกันนะครับทีมอัศวินสีขาวมีคะแนนรวมอยู่ที่สามสิบห้าคะแนนทีมบัวหิมะมีคะแนนรวมอยู่ที่สี่สิบคะแนนทีมบัวหิมะเป็นผู้ชนะการแข่งขันในวันนี้ครับ อาจารย์ครับรบกวนอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าทำไมข้อนี้ถึงเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
จากการที่เราเอาเมล็ดบัวสามสายพันธุ์มาศึกษานะคะเราก็ศึกษาในแง่ขององค์ประกอบทางเคมีว่ามีปริมาณไขมันโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแตกต่างกันยังไงเนี่ยถ้าไปเทียบกับเมล็ดบัวจากจีนแล้วเนี่ยความแตกต่างตรงนี้ไม่ไม่มากนะคะในขณะที่ในแง่ของปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยนะคะเราก็ไปทดลองดูว่าเออเขามีความสามารถในการจับอนุมูลอิสระมากน้อยแค่ไหน พันธุ์บุญทริกนะคะกับพันธุ์ปทุมเนี่ยก็มีความสามารถในการจับอนุมูลอิสระพอสมควรนะคะแต่ไม่สูงเท่าพันธุ์สัตบงกฎ
อืม
นะคะเพราะงั้นพันธุ์สัตบงกฎเนี่ยก็เลยโดดเด่นมากที่มีความสามารถในการจับอนุมูลอิสระได้สูงกว่าแป้งจากเมล็ดบัวจากจีนเกือบสามเท่า
ครับผม
ค่ะ
แล้วในเรื่องของการวิจัยเมล็ดบัวไทยของเราเนี่ยแหละครับอาจารย์ครับตอนนี้ในฐานะที่อาจารย์ก็ได้ศึกษาเรื่องนี้มาค่อนข้างยาวนานตอนนี้เรากำลังศึกษาเรื่องอะไรเป็นพิเศษอยู่หรือเปล่าครับ
ค่ะคือเวลาที่เราเอาแป้งจากเอาแป้งชนิดใดก็ตามเนี่ยนะคะมามาแปรรูปในอาหารเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเราดูในเรื่องของเขามีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะไปแปรรูปในอุตสาหกรรมอาหารมากน้อยแค่ไหนอย่างเช่นการทนความร้อนไหมให้ความหนืดแล้วคงตัวหรือเปล่านะคะพันธุ์สัตบงกฎเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ทนต่อความร้อนนะคะให้ความร้อนไปแล้วเนี่ยความหนืดไม่เปลี่ยนแปลงมากนะแล้วยังมีเรื่องของคุณสมบัติในการที่จับอนุมูลอิสระได้สูงนะงั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ว่าพันธุ์สัตบงกฎเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีการผลิตเป็นเมล็ดเพราะว่าความที่เอาไปตัดดอกขายมันได้เร็วกว่าได้ราคาด้วยนะคะคือถ้าเราสามารถที่จะปรับปรุงสายพันธุ์นะคะให้ติดเมล็ดได้มากขึ้นหรือว่าเมล็ดใหญ่ขึ้นตรงนั้นก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้นะแล้วก็ถ้าเรามีประโยชน์ในแง่ของการเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะตรงนี้ก็จะยิ่งทำให้เกษตรกรอาจจะมีความรู้สึกว่าเออเราแทนที่เราจะตัดดอกขายเนี่ยเราลองเก็บไว้ให้นานอีกสักหน่อยเพื่อให้ได้เมล็ดนะคะแล้วอาหารเพื่อสุขภาพทุกวันนี้จะจะพบว่าราคาแพงเท่าไหร่ก็สู้นะคะยิ่งถ้ามีคุณสมบัติต้านทานความแก่ได้เนี่ยนะ
ครับ อืม อืม จริงครับ นะริ้วรอยชะลอความชราอะไรแบบนี้
ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจนะครับว่าฝีมือของคนไทยนะสามารถที่จะนำอะไรที่มันใกล้ตัวเราเหลือเกินเนี่ยแล้วสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับมันได้นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์นะฮะเดี๋ยวเชิญทุกท่านมาตรงกลางเลยนะครับมาเลยครับ
พี่ทินครับ
การวิเคราะห์ของทั้งสองทีมอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงว่ามีความเป็นนักวิจัยมากน้อยแค่ไหนอาจารย์มีอะไรจะพอแนะนำทั้งสองทีมไหมฮะ
คุณสมบัติสำคัญของการเป็นนักวิจัยคือต้องช่างสังเกตนะคะการสังเกตตรงนี้เนี่ยจะสังเกตจากข้อมูลที่เราได้ฟังหรือว่าจากที่เราเคยมีประสบการณ์เคยทานเคยเห็นหรืออะไรก็ตามตรงนี้จะช่วยทำให้เรามีคุณสมบัติที่เหมาะกับการเป็นนักวิจัยอันนั้นเป็นคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะงั้นอย่างทีมอัศวินสีขาวเนี่ยค่ะจะช่างสังเกตมากนะคะอธิบายอะไรไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาก็จะแบบจับได้เลยอย่างเงี้ยนะคะงั้นตรงนั้นก็ก็มีคุณสมบัติในการที่จะเป็นนักวิจัยที่ดีนะคะหรือแม้แต่อย่างทีมบัวหิมะเองก็ก็ดีนะคะเพราะว่าก็มีความช่างสังเกตนะคะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ ครับเอาละครับวันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับอาจารย์ปรินดาครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้เข้าแข่งทั้งสองทีมเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับและแน่นอนครับ น้องๆทั้งสี่สิบท่านครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากครัับ
บ
และเช่นเคยครับสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับเราถามกันง่ายๆเลยครับตอบกันเข้ามาได้เต็มที่เลยว่าข้อดีครับของการทานเมล็ดบัวนั้นคืออะไรครับสามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับสิบท่านนะครับผู้โชคดีก็จะรับรางวัลจากรายการวิจัยไทยคิดกันไปเลยครับ
และสำหรับท่านใดนะครับสนใจจะมาร่วมรายการกับเรานะครับมาแข่งขันมาแสดงความสามารถก็สามารถทำได้นะครับส่งมาได้นะครับใบสมัครตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับวันนี้นะครับภารกิจของเราเสร็จสิ้นครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ